เบลล่าตอบพี่หนุ่มเรื่องอดีตคนรัก เผยความรู้สึกที่ตัดสินใจฝากคำยินดีไป ยังคงกลายเป็นที่จับตามองเรื่องความรักอยู่บ่อยครั้งสำหรับนางเอกสาวมากฝีมืออย่างเบลล่าราณี แคมเปญที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ควงคู่พระเอกดังของวงการ อย่างโป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูด มาร่วมพูดคุยในโหนกระแส แน่นอนว่าพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เองก็ไม่พลาดที่จะถามเรื่องความรักจากสาวเบลล่าเมื่อถามว่าความรักครั้งใหม่ของเบลล่า เจ้าตัวตอบว่า เบลมองว่าเบลไม่รีบร้อนแล้วกัน ตอนนี้มีความสุขกันอยู่แบบนี้ อยู่กันแบบเพื่อนและครอบครัว คนรอบข้างเติมเต็มความรักให้เบลจนเบลไม่รู้สึกแสวงหาอะไร ถ้าจะมีเข้ามาดีๆก็โอเค แต่ก็ไม่รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะต้องมี ไม่ได้มองเป้าหมายว่าจะมีเมื่อไหร่ ก่อนที่หนุ่มกรรชัยจะขอโทษเมื่อเอ่ยถามเรื่องนี้พร้อมเผยว่า พี่รู้ว่าว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่าง move on ไปแล้ว แต่ว่าตัวเราเองความรู้สึกก็เป็นพี่น้องไปหมดแล้วถูกไหม ด้านเบลล่าตอบกลับว่าใช่ค่ะ เมื่อหนุ่มกรรชัยถามต่อว่าอวยพรในงานเขาเรียบร้อย ซึ่งด้านเบลล่าได้เผยว่าก็ฝากคำยินดีไป เพราะเบลรู้สึกว่าเรื่องการวางตัวเป็นเรื่องกาลเทศะ เป็นสิ่งที่สำคัญ เหมือนเบลให้ความสัมพันธ์ในชีวิตอะไรแบบเนี้ย ก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยส่วนตัวมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ เมื่อถามว่ากังวลใจหรืออึดอัดใจไหม เพราะแฟนคลับเราก็มีมาก แล้วเขาก็อยู่หลังเราตลอดเวลา และแฟนคลับเขาก็มีมากอยู่หลังเขาเหมือนกัน บางทีมันก็ค่อนข้างที่จะมีวิวาทะกัน เราอยากจะบอกกับคนของเรายังไง ซึ่งเบลล่าได้เผยว่า ตอนนี้เบลมีความสุขดีกับปัจจุบันทุกอย่าง ถ้ารักเบลหรือมีประเด็นอะไร อยากจะให้มองว่าเบลมีความสุขและทุกอย่างมันโอเค ซึ่งด้านหนุ่มกรรชัยเองได้อวยพรปิดท้ายถึงเบลล่าว่ามีความสุขมากๆนะ